มีอยู่ครั้งหนึ่ง ลูกแผ่เมตตาให้กับพ่อแม่ ญาติทั้งหลาย ตอนแผ่เหมือนพลังกระแส บางอย่างยาวเป็นเส้นตรงๆยาวเป็นเส้นตรง การแผ่ครั้งนี้ทุกท่านได้รับถึงทุกท่านใช่ไหมคะ ถ้าว่ารับได้ทุกท่าน ทุกท่านนั้น ก็จะต้องยอมรับคือคอยอนุโมทนาสาธุการอยู่ เมื่อพลังกระแสบุญเพเป็นลำแสงอย่างนั้น จะเป็นพละกำลังใหญ่ เวลาที่จิตวิญญาณที่เป็นพี่น้องวงศาคณาญาติพ่อแม่ หรือ ผู้ที่ต้องการบุญต้องการกุศลที่เคยสร้างบุญร่วมกันมา ต้องการรับบุญและกุศลอยู่ตัวนี้จะแผ่ทะลุไปหมด สว่างไสว ชุ่มเย็น จิตวิญญาณกลุ่มนั้นน่ะ เขาจะชุ่มเย็น อิ่มเอิบอาบซาบซ่านไปหมดเลยนะลูกนะ นี่เรียกว่าแผ่ด้วยพลังปิติ ถ้าแผ่ด้วย พลังสัญญาก็คือ เราเรียนมา เวลาสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็แผ่ด้วยพลังสัญญา สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ร่วมสุขกันทั้งหมดทั้งสิ้นที่เราแผ่เมตตานั่นแหละ หรืออิมินาบุญญากรรมเมนะเนี่ยนะที่พาลูกแผ่เมตตานี่แหละ อันนั้นแผ่ตามตำรา ไม่ได้แผ่ด้วยพลังจิตนะลูกนะ อันนั้นอานิสงส์มีแค่ไหนก็เหมือนนกแก้วนกขุนทอง ลูกพอเข้าใจไหม ที่ลูกทำนี่ถูกต้องได้บุญมากได้อานิสงส์มาก ทุกท่านจะได้รับ ถ้าทุกท่านนั้น มีเจตนาที่จะรับ ถ้าหลวงบอกว่าได้รับหมดทุกดวงวิญญาณก็เป็นไปไม่ได้อีกลูก แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ยังไม่สามารถทำให้จิตวิญญาณทุกดวงหลุดพ้นได้นะลูก กรรมใครกรรมมันเปรตที่เป็นญาติของพระเจ้าพิมพิสาร ตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์แรกกกุสันโธองค์ที่สองโกนาคามโนองค์ที่สามกัสสโป สามพระองค์นี่ จิตวิญญาณกลุ่มนั้น พระพุทธเจ้าก็ยังไม่สามารถเพเมตตาให้บุญได้ทั้งที่ลำแสงกระแสจิตพุ่งไปประมาณไม่ได้ว่าใหญ่ขนาดไหน ในกามโลกโลกโลกและรูปโลก ก็ไม่สามารถรับได้ ถ้าพ่อบอกว่ารับได้หมด แสดงว่าพ่อก็เพี้ยนจากหลักคำสอนอีกนะลูกนะคือรับได้เฉพาะผู้ที่ต้องการ ได้หมดทุกคนผู้ที่ต้องการในขณะนั้นเดี๋ยวนั้นเพราะแผ่ด้วยพลังจิตปีติจะมีอานุภาพมากที่สุด ลูกคงเข้าใจนะ นี่การแผ่เมตตาใช่แล้วลูกขอความเมตตาอนุเคราะห์ คำถามลูกด้วยเจ้าข้าและชี้แนะแนวทางในการปฏิบัติต่อไป น้อมกราบขอบพระคุณเจ้าข้าลูกไม่รู้จะถามใครเจ้าข้ากราบสาธุเจ้าข้าถามมาเลยลูก นั่นแหละถามมาเลยลูกการแผ่เมตตาแบบนี้จะมีพลังอานุภาพ ที่สุดจนประมาณไม่ได้ ทำไปเรื่อยๆลูก เพียงเมตตารัดเพียง เมตตาเพียงรัดนิ้วมือเดียว อึดใจเดียวสั้นๆนั่นแหละ เพียงเมตตาขณะจิตเดียว พระพุทธเจ้าก็ยกย่องสรรเสริญว่าเป็นผู้ที่ไม่ว่างจากฌาน อยู่ด้วยความเมตตาล้วนๆเป็นผู้ที่ไม่ว่างจากฌาน ลูกพอเข้าใจไหม ความเมตตา ตัวนั้นมันจะครอบไปหมดทั้งกามโลกรูปโลกและรูปโลกยิ่งเวลาเพพลังเมตตาพลังปิติเกิดเนี่ยจะเป็นลำแสงดังที่ลูกเห็นนี่แหละจะเป็นเส้นตรงยาวไปถึงจุด ทุกจุด ถ้าลูกจะ แม้ลูกไม่ถามว่า มันถึงไหน พลังนี้จะถึงในกามโลกรูปโลกและรูปโลก พลังปิติ นี่ก็ปิตินั่นก็ปิติกามโลกก็มีปิติรูปโลกก็มีปิติอรูปโลกก็มีปิติมันจะทะลุพุ่งไปเลย ขนาดหลวงปู่นี่จิตมันหลุดจากนี่ในที่เป็นฆราวาสเนี่ย มันติดสมมุติมานาน มันหลุดจากสมมุติที่วัดอรัญญวาสีบ้านเหล่านาดี พลังจิต แสงสว่างโล่เป็นเส้นยาวประมาณไม่ได้ทะลุโลก ทะลุจักรวาล อนันตจักรวาล ดูสิลูกอย่างนั้นเราจะพูดถึงว่ากามโลกรูปโลกและอรูปโลกไม่มีผิด แต่ใครจะรับได้หรือรับไม่ได้ เป็นอีกแบบหนึ่งนะลูกนะ อย่างนี้คือพลังจิตไงลูกนะ ขณะที่ลูกเห็นเพียงการแผ่เมตตาธรรมดานะ หลวงปู่เห็นการขาดสะบั้นของจิต แห่งการยึดมั่นถือมั่นที่เป็นพระขาวเนี่ย ที่วัดอรัญญวาสีบ้านดอนดี เวลามันขาด เหมือนกับวัวควายที่ถูกล่ามโซ่ ถูกขังคอกมันเป็นหลายล้าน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 ปี ถูกปล่อยเป็นครั้งแรกพุ่งทะยานไปไม่มีวันที่จะหยุด มันเป็นของมันอย่างนั้น มันจะจำนะลูก นั่นนะทำอย่างเก่านั่นแหละลูกแต่อย่าสงสัย ให้ทิ้งความสงสัย ทิ้งวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยให้ได้ ลูกก็จะเข้าสู่มรรคขั้นต้นโสดาบันในทันทีจึงขออนุโมทนาลูกสาธุ